ค่ะนะคะพักเบรกไปแล้วนะคะ มาดูสระเอกันต่อนะคะ ทีนี้รอบนี้คุณครูก็จะพามาเขียนแจกรูปคำจำได้ไหมคะ เขียนแจกรูปคำนะคะ แจกรูปคำก็คือเขียนไปเลยนะคะ สะกดยังไงก็เขียนตามรูปคำของมันเลยนะคะ อย่างคำแรกนะคะ อ่านว่าเกนะคะ เราสะกดเป็นกอก็กอไก่มาเลยค่ะกอนะคะ บวกด้วยสระเอนะคะ เป็นกอเอเก เห็นไหมคะ สระเอต้องมีขีดด้านหลังนะคะ เพราะว่าขีดเอาไว้เพื่อเติมพยัญชนะต้นนะคะคำต่อไปค่ะคำนี้อ่านว่าเลนะคะเขียนลงไปค่ะ นะคะ เด็กๆเขียนคำสั่งเสร็จหรือยังถ้ายังไม่เสร็จเขียนก่อนนะคะ จงเขียนแจกรูปคำ อย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยหนึ่งเส้นนะคะ คุณครูจอยบอกวิธีการขีดเส้นใต้ที่สวยงามแล้วนะคะ มาเจอสระอูเราก็เว้นแล้วก็ขีดตรงมาอีกนิดนึงคำที่หนึ่งนะคะ มาเริ่มต้นนะคะ เก กบวกสระเอเป็นกอเอเก คำที่สองค่ะนะคะคำนี้อ่านว่าเล ลอ บวกสระอะไรคะ บวกสระเอค่ะ เป็นลอเอ เล นะคะ ต่อไปค่ะ นะคะคำนี้ ก็คือคำว่าอะไรคะลูกเปร เปรเอาไว้นอนนะคะ เปรมีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ เอามาให้หมดเลยค่ะ นะคะภาษาไทยสามารถมีพยัญชนะต้นได้หนึ่งตัวสองตัวนะคะ คำนี้อ่านออกเสียงรวบกันนะคะปลอ บวกสระเอก็เป็นปลอเอ เปร นะคะเปรสำหรับเอาไว้นอนเล่นนะคะ ไม่เล่นหรือจะนอนหลับเลยก็ได้ค่ะ นะคะต่อไปคำต่อไปค่ะคำว่าเค คำนี้มีอะไรคะลูกมีวรรณยุกต์นะคะก็เอาขอไข่มาก่อนขอเอ นะคะ หมดหรือยังคะขอเอเคต้องเติมอะไรไปอีกคะ ไม้โทค่ะยังไม่หมดนะคะไม้โทอยู่บนบรรทัดค่ะเป็นขอเอเคไม้โทเค นะคะ ต่อไปค่ะคำต่อไปคำนี้นะคะ คำนี้อ่านว่าเพลงคำว่าเพลงมี พยัญชนะต้นสองตัวแล้วก็มีสระเอ อยู่ข้างหน้าตามด้วยตัวสะกดนะคะคำนี้นะคะเราจะเขียนว่า อเอามาให้หมดเลยนะคะพยัญชนะต้นสองตัวอ ลอ บวก สระเอนะคะ อย่าลืมเขียนขีดด้านหลังด้วยค่ะ พอลอเอ หมดหรือยังคะลูกยังไม่หมดค่ะงอ เพลงนะคะพอลอเองอเพลง นะคะพยัญชนะต้นสองตัวอลอเองอเพลงต่อไปค่ะคำว่าเก่งนะคะลูกเก่ง ตัวนี้ เราเอาพยัญชนะต้นมาก่อนค่ะ ก บวก สระเอ บวกนะคะกเองอเก่ง บวกอะไรอีกคะลูก วรรณยุกต์อีกนะคะเป็นไม้เอกเก่งค่ะเห็นไหมคะกระดานคุณครูก็จนจะหมด ยาวเพราะว่ามันมีวรรณยุกต์ด้วยมี อะไรด้วยคะ ตัวสะกดด้วยค่ะกเองอเก่งไม้เอกเก่งนะคะ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะลูก เฮฮอเอเฮ นะคะทีนี้คุณครูจะให้พวกหนู เขียนเองแล้วนะคะลองเขียนแจกรูปคำเองคำนี้อเอเฮไม่มีตัวสะกดนะคะเขียนเหมือนกับข้อที่หนึ่งนะคะต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะหอรอเอเหลไม่เอกเหลขี้เหร่บางคนชอบเขียนงานขี้เหร่นะคะไม่หล่อเหมือนเจ้าของเลย คุณครูก็จะให้เขียนใหม่นะคะคำนี้นะคะอ่านว่าเหล่ อย่าไปทำอะไรขี้เหร่ขี้เหร่นะคะต้องทำอะไรให้สวยงามนะคะเอาออกเสียงพร้อมกันค่ะหอรอเอเหลไม่เอกเลนะคะเอาต่อไป คำนี้อ่านว่าเด่นนะคะดอเอนอเด่นไม่เอกเด่นมีวรรณยุกต์แล้วก็มีตัวสะกดด้วยนะคะคำสุดท้ายออกเสียงเหมือนคำว่าเด่นแต่เปลี่ยนแค่อะไรคะลูกพยัญชนะต้นนะคะเป็นมอเอนอเมนไม่เอกเม่นนะคะอ้าวตั้งแต่ข้อ7ข้อ8ข้อ9ข้อ10เด็กๆลองเขียนเองดูซิว่าแจกรูปคำได้ไหม นะคะเมื่อเขียนได้เสร็จแล้วนะคะคุณครูก็จะให้พวกหนูเขียนการบ้านต่อ ทีนี้ต่อด้วยการบ้านนะคะ การบ้านก็เช่นเคยค่ะนะคะเมื่อเราเขียนแจกรูปคำเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูขอมุมเลื่อนกล้องนิดนึง มาดูกันต่อนะคะ เมื่อเราเขียนแจกรูปคำเสร็จแล้วนะคะ เรามาดูค่ะ การบ้านนะคะ จงเขียนคำที่มีสระเอนะคะ แบบนี้หลายคนเริ่มจะเข้าใจคำสั่งแล้วนะคะ ก่อนอื่นขีดเส้นใต้ก่อน เนี่ยขีดเส้นใต้นะคะ จงเขียนคำที่มีสระเอนะคะสระเอที่เราเรียนจบไปแล้ว ทีนี้มาทบทวนด้วยการหาคำนะคะให้มีความหมายสระเอ ดูค่ะคำแรกคุณครูให้คำว่าทออะทะมา ทออะทะจะเติมคำว่าอะไรเข้าไปคะลูกทะก็ต้องทะอะไรเท่านั้นคะลูกอ้าวทะเลนะคะไปเที่ยวทะเลเนี่ยอยากจะไปจังเลยแต่ช่วงนี้โควิดนะคะจะไปไหนก็ไปไม่ได้ เดี๋ยวรอก่อนนะคะ อย่าเพิ่งออกนอกบ้านนะคะ ได้แล้วคำที่หนึ่งทะเลคำที่สองคุณครูให้คำว่าเกมาเกอะไรคะ บางคนอยู่บ้านนะคะงอแง นะคะคุณพ่อคุณแม่ส่วนใหญ่จะเป็นนิสัยของเด็กๆก็คือเกอะไรเอ่ย คนเก่ง คนเก่งน่าจะคิดออกแล้วเกอะไรไปเติมเองนะคะ อ้าวต่อไป ข้อที่สามนอนอะไรคะลูกนออนอนอนนอนอะไรคะที่มีสระเอเนี่ยนะคะนอนอะไรเนาะที่เอาไปปลูกอ่ะ เติมเองนะคะอ้าวคำนี้อ่านว่าจอระอะไรเอ่ย เติมเองนะคะที่มีสระเอหาคำที่มีสระเอเท่านั้นเอาต่อไปคำที่ห้าขนมขนมอะไรเอ่ยมีสระเอนะคะ หาเองค่ะต่อไปคำที่หกนะคะทีนี้สระเอไว้ข้างหน้าแล้วนะคะอ้าวคำนี้อ่านว่าดานดออานอดานอะไรดานคะอยู่ข้างบนบ้านก็ต้องเป็นอะไรเอ่ย เพดานนะคะถึงจะมีความหมายเนี่ยเห็นไหมคะต่อไปคำที่เจ็ดอะไรน้ำ คลองน้ำได้ไหมไม่ได้นะคะไม่มีสระเอก็ต้องเป็นเทน้ำนะคะอะไรนี่เกมกอเอมอเกมเอาคำนี้มีสระเอด้วยแล้วเขียนคำที่อยู่ข้างหน้าด้วยมีสระเออะไรเกมคะเด็กๆชอบอย่าใบ้ค่ะกุมารทองหลังกล้องอย่าใบ้นะคะ ต่อไปค่ะคำที่9นะคะอะไรคะลาเติมเองนะคะ ต่อไปคำที่10ทีอะไรคะที เวลาเราแสดงเราก็จะขึ้นอะไรเอ่ยทีนะคะ จบครบ10คำแล้ว อย่าลืมนะคะ ข้อ5มาต่อข้อ6ทางขวามือ ถ้าคนไหนไม่ต่อคุณครูจอยก็จะส่งกลับทำใหม่ค่ะ ทีนี้มาดูนะคะลูกพอเสร็จแล้วเลือกเอาใน10คำนี้ ชอบคำไหนมากที่สุด เอามาแต่งประโยคค่ะ เวลาแต่งประโยคเสร็จแล้วนะคะ พวกหนูต้องกลับมาทำยังไงคะระบายสีตรงที่เราวาดภาพด้วย มันจะได้สวยงามนะคะ อย่างบางคนอาจจะเอาคำว่าทะเลมาแต่งประโยคนะคะ ฉันไปเที่ยวทะเล ฉันชอบทะเล วาดภาพทะเลเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้อย่าลืมค่ะ แต่งประโยค แล้วก็ระบายสีให้สวยงามด้วย เสร็จแล้วบรรทัดสุดท้ายนะคะ ก็อย่าลืมทำอะไรคะลูก เขียนชื่อตัวเองให้เรียบร้อยสวยงามนะคะ ได้การบ้านไปแล้วหนึ่งหน้า แล้วก็แถมอีกนะคะ เล่มนี้ พวกหนูได้ไปแล้ว เล่มนี้นะคะ ก็คือเอกสารสอนเสริมนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่1เล่มสีเหลืองนี่แหละ เปิดไปที่หน้า 29 นะคะ สระในภาษาไทย A อ่านออกเสียงว่า A คัดตามเลยนะคะ คัดตามรอยปะ เสร็จแล้วนะคะ ข้างล่างฝึกอ่านให้คล่อง โดยการเขียนตามรอยปะไปด้วยนะคะ ฝึกอ่านให้คล่องด้วย อ่านเสร็จแล้วพวกคุณครูที่หน้า 29 นะคะ การบ้านวันนี้ภาษาไทยมีอยู่2งานก็คือ ที่หนึ่งอันที่หนึ่งนะคะ จงเขียนคำที่มีสระเอ เขียนลงไปในสมุด วาดภาพแต่งประโยคนะคะ ถ่ายส่งคุณครู อันที่สองเขียนตามรอยปะ เขียนตามรอยปะเสร็จแล้ว อัดคลิปวิดีโอส่งนะคะ ก่อนที่จะส่งก็ต้องอ่านให้คล่องด้วยนะคะ คนเก่งต้องอ่านได้นะคะ วันนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวคุณครูจอยก็จะขอจากไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่นะคะ อ่านให้คล่องแล้วเราก็จะได้ขึ้นสระใหม่กันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย